สวัสดีครับ นักศึกษา สาขาการตลาดมหาวิทยาลัยหอการค้าที่เรียนกับ ครู กับอาจารย์ วิชา BK412 การตลาดผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทุกคนนะครับ สัปดาห์นี้ได้ทำการบ้านกันหรือยังนะครับการบ้านนี้เป็นงานกลุ่ม ก็คือให้นักศึกษาไปหา ลิงก์จาก Twitter นะครับที่ ลิงก์ไปยังบล็อก ซึ่งบล็อกนี้จะเป็นบล็อกที่เป็นการรีวิวสินค้าแล้วจะต้องมีลิงก์เท่านั้นนะครับ มีลิงก์ไปยังหน้าที่สั่งซื้อออนไลน์ได้ทันที โดยตัวอย่างที่อาจารย์เอามาให้ดูก็คือ ลิงก์ของแอดกาฝากนะครับ ก็เป็นบล็อกที่เขาเขียนขึ้นมาเอง เขาก็เอามา แนะนำไว้ที่ Twitter ของเขานะครับ ลิงก์ สังเกตนะครับ ลิงก์ตัวนี้ ก็ลิงก์มายังบล็อกเกอร์ หรือ WordPress อะไรก็ได้ที่เขา เขียนไว้ พูดง่ายๆก็คือเป็นบล็อกรีวิว หรือเรียกว่า review site นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นคนที่อ่านบล็อกแล้วเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะสนใจ ซื้อสินค้านะครับ ในกรณีนี้เป็นแอป บล็อกนี้จำเป็นที่จะต้องมีลิงก์นี่ นะครับ เพื่อที่จะไปดาวน์โหลด หรือถ้าเป็นพวก mobile พวกเป็นสินค้าจริงๆ หน้าที่ ส่งไปนี้จะต้องเป็น e-commerce นะครับ ต้องเป็น e-commerce ที่ซื้อได้ทันที จากตัวอย่างนี้เนี่ย อาจารย์ยกตัวอย่าง มันง่ายที่สุดคือมันเป็นแอปนะครับ มันเป็นแอป เพราะฉะนั้นการซื้อเนี่ย มันสามารถดาวน์โหลด แล้วเป็นแอปฟรีด้วย อ่ะ คราวนี้มาดูตัวอย่างกันว่าพวกเราจะ ค้นหาไอตัวรีวิวพวกนี้มายังไง อ่ะ ให้เข้าไปให้ให้พวกเราเข้าไปที่ Twitter นะครับ แล้วก็ลอง search ดู ในที่นี้ search คำว่ารีวิวแอป พอ search ปุ๊บเนี่ย ก็เจอละ คุณเมเม่พาชิมนะครับ รีวิวแอป Samsung M-Sign ให้คุณอ่าน digital magazine ได้แบบบุฟเฟ่ รวมทวิตและรูปจากงาน M-Sign Application นะครับ แล้วพอเรากดลิงก์เข้าไป นี่ครับ เห็นไหมครับ สร้างการรับรู้จาก Twitter มีลิงก์กดเข้าไปอ่าน อ่านเสร็จ เดี๋ยวดูนะครับ พออ่าน อ่านเสร็จต้องมีลิงก์ ต้องมีลิงก์ไปที่หน้าซื้อสินค้า ต้องเป็นลิงก์ไปที่หน้าซื้อสินค้า นี่อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับ มีลิงก์ไปที่หน้าซื้อสินค้า ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ ทวนนิดนึง ให้ทุกคน หาทวีตจาก Twitter แล้วก็ลองเช็คดูนะครับ ไปอ่านบล็อกเขาว่ามีลิงก์ไปยังเนี่ยครับบล็อกก็คือ review site แล้วก็มันจะลิงก์ไปยังที่ e-commerce site หรือเปล่า ถ้ามีแค่นี้ก็ถือว่าครบนะครับ แต่ถ้าเราหา Twitter ตรงนี้จริงๆไม่ได้นะครับ ให้เราหาแค่ review site ที่ลิงก์ไปที่ e-commerce site ก็พอนะครับ หา review site ที่ลิงก์ไปที่ e-commerce site ก็พอ หลังจากนั้นเราก็ทวีตเองเลยครับ เพราะว่าโจทย์งานนี้ก็คือการนำการสร้าง Sales Pipeline เพราะฉะนั้นในแต่ละจุดของ pipe นะครับ จะต้องมีลิงก์ที่เชื่อมต่อกัน ถ้าลิงก์จาก Twitter มาที่ review site แล้วเนี่ย ไม่มีลิงก์ต่อไปที่ e-commerce site ไม่ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าถ้าหลุดจากตรงนี้แล้วเนี่ยเขาไป search เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้มาซื้อร้านค้าที่เราอยากจะให้ซื้อก็ได้ โอเคนะครับ วันนี้ก็อธิบายเพียงเท่านี้ มีอะไรไปถามได้ใน Google Plus ชุมชน